รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ กลุ่มชุมชนหนองบัวนะคะ วันนี้จะนำเสนอสูตรขนมปังสดค่ะ
ต้นของการทำขนมปังคือเริ่มจากอะไรคะ
ก็เป็นช่วงโควิดรอบแรกอะค่ะ ก็คือทางกลุ่มชุมชนเนี่ย โดยอาชีพหลักก็คือทำขนมปังกระเทียม ขนมปังกรอบ เป็นอาชีพหลัก แล้วก็เราก็ได้มีพนักงานมีกลุ่มแม่บ้านในการช่วยผลิตขนมปัง แต่ทีเนี้ยในช่วงโควิดรอบแรกเนี่ย ทางกลุ่มเนี่ยก็ไม่มีรายได้จากขนมปังกรอบมา เราก็เลยได้คิดว่า เอ๊ะ แล้วเราจะทำยังไงให้ ป้าป้าแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยมีรายได้ เราก็ต่อยอดโดยการแบบ เราก็มานั่งคิดสูตรดู YouTube ดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทำ ทำขนมปังสดตัวเนี้ยขึ้นมาให้ไม่เหมือนคนอื่น แต่ว่าเป็น เป็นในสูตรของเราเองที่ว่ามีความเหนียวนุ่ม อร่อยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ไส้แน่นๆแบบที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะลูกค้าหลักส่วนมากจะเป็นลูกค้าแบบ
ก็เป็นร้านกาแฟ เป็นร้าน เอ่อ เป็นโรงแรมไปเบรกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รักษาอันนี้คือยังไง
ก็คือวางไว้ในที่แห้ง ไม่ ไม่ได้ต้องใส่ตู้เย็นหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าสามวันอ่ะ จะ ยังเหนียวนุ่มเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าคือสี่ห้าวันขึ้นไปเนี่ย ขนมก็จะแข็งขึ้นตามลำดับอย่างเงี้ยค่ะ จะมีน้ำ แป้งสาลี น้ำตาล นมผง แล้วก็ยีสต์ เกลือค่ะ ผสมกัน แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็นวดแป้ง ประมาณ สี่สิบ นาที ถึง สี่สิบห้า นาทีอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ผสมเสร็จก็รอขึ้นโด พอโดขึ้น ก็เอามาตัด ตัดแป้ง ตัดแป้งตามที่เราต้องการ ของทางกลุ่มเราจะตัดแป้งอยู่ที่ สี่สิบ กรัมนะคะ ต่อลูก พอตัดแป้งเสร็จก็จะมาพักโด หมักโด ให้โดขึ้นอีกรอบหนึ่งอะค่ะ พอขึ้นเสร็จ เราก็ เราพอโดขึ้นเสร็จ เราก็จะเอาโดที่ได้เอามาใส่ไส้ พอใส่ไส้เสร็จ ก็จะพักโดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ระหว่างรอเตา พอโดขึ้นก็เอาเข้าเตาประมาณสิบ สิบห้านาทีถึงยี่สิบนาทีต่อรอบค่ะ ก็ได้ขนมปังสด
ค่ะ
ออกมาค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์ขนมปังอบกรอบและก็ขนมปังสดของกลุ่มชุมชนหนองบัวด้วยนะคะ ทางกลุ่มทำด้วยใจรักแล้วก็มีความ ต้องการให้ทานอาหารดีๆไม่มี ผลิตภัณฑ์ทุกชิ้นจากกลุ่มชุมชนหนองบัวจะไม่มีสารกันบูดนี้นะคะ
หกสิบปีกรมการพัฒนาชุมชน ร่วมสร้างสรรค์สังคมพึ่งตน มุ่งช่วยคนพ้นทางอับจน สร้างชุมชน มีสุขยั่งยืน